แล้วจังหวะนี้เอ้า ไปใจไหนจ้าหนูน้อยเอ็กคิวไปดิเรียบร้อยเอ้ยเอ้ย และยกสยองขวัญเอ็กคิวไม่โดนไม่แตกเอ้ยกิวเดอร์ล็อกจับมึงจับทำไมก่อนมึงจับทำไมก่อนเพื่อน เอามาทีว่ะมาทีว่ะอันตี2 3 3วิตี4 2 3 1ไปแล้วจ้าน้องพี่มาแล้วน้องเอ้ยอย่าแยก
An ally has been defeated.
โจมตีบ้าโจมตีบออะไรเฮ้ย เอามันดีมาทีว่ะ ไม่แพนด้าจะวิ่งปิด โดดมาน้องโดดมา อะไรอะไรจ้ะน้องเฮ้ยเทน หัดล้างว่ะ เฮ้ยสวยนะสวยนะ สุยก เฮ้ยเฮ้ยดูแพนด้าก่อนโอ้โหไม่ดูมึงออกมาอย่างนี้เพื่อไม่ดูแพนด้าวะเฮ้ย
Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER อีกเช่นเคยนะครับอ่ะก็วันนี้ผมอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Arduin นะทุกคนArduin นี่ห่างหายไปนานฉันจะเอาเจ้าตัว Arduin นะทุกคน ก็เราลองหยิบมันเล่นกันดูบ้างนะครับก็มาเจอกับแพนด้าฝั่งโน้นนะทุกคน อ่ะ มาดิเจ้าแพนด้าเจ้าตัวน้อย ไวร้ายเหรอแพนด้าเป็นไวร้ายใช่ไหม ก็ผมทำการเคลียร์คลิปไปก่อนนะทุกคน ไปครับ Arduin นี่ผมคิดว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะทุกคน นี่มันสามารถเช็คได้ด้วยเห็นไหม ถ้าเช็คโดนก็จะมีไอ้อะไรนะ skill ขึ้นมาทุกคนว่ายกได้อันแน่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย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  แล้วจังหวะนี้เอ้า ไปใจไหนจ้าหนูน้อยเอ็กคิวไปดิเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ดาวลงมาเก็บงานล่างเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ตึงเกินไปเปล่า
Nice assisting. Nice assist.
โอ้ยแพนด้า ไอแพนด้าเป็นอยู่ทุกคนแพนด้าเขาเล่นเป็นอยู่นะ โอเคครับไม่เป็นไรเราจะขึ้นมาเคลียร์บนต่อละกันเฮ้ยเลสอยู่ไหมเลสอยู่ สวยนะ จับยกก่อนละกันมาดิ อ๋อชิบหายชิบหายแล้วขอโทษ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 
You have been defeated.
และตาย ดูจังหวะไหลฮอนตึงโอ้ยว่าจะ show off ซะหน่อยละตึงๆแล้วเทนเฮ้ยมึงไม่ดูล่างเหรอเพื่อนเอาปล่อยไปละอ้าว เอาเหรอ เรายกไปล่ะ เฮ้ย แจกกันปะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล เออ เยี่ยมกูพลาดทีเดียวเฮ้ย
Slot.
เออ
Double kill.
ลิดเอาหน่อยดิเพื่อนโอ้
Enemy has been defeated.
กี้ผมเล่นจัดเลยนะผมต้องออกเป็นตัวทอย ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเพนมันเก็บไป5เพนอะ ต้นเกมมันเก็บไป5แล้วแหละโอ้โห
ป้อมเลนดักของเรา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับป้อมผม ไปครับจังหวะนี้เราก็เคลียร์เลนบนก่อนละกัน เคลียร์ไปก่อนครับเฮ้ยแพนด้ามาจากไหนเนี่ยเพื่อน ขอโทษได้ปะล่ะ โอ้โหอยากเล่นโอเมนเลยว่ะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซุ่มเหรอเฮ้ยนายซุ่มเหรอเพื่อน แค่นี้ไม่สะทกสะเทือน body หรอก อยู่ไหมเนี่ยโอเค เอ้ยแล้วมันฆ่าโหดจัดเลยขนาดนั้นว่าเฮ้ย โหทีม
An ally has been defeated.
เทนผมว่าเป็นควรตัว ที่ถึงนะโอเคแพนด้าเขาโยกไปแล้วนะเขาโยกไปเลนกลางแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมาเติม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราก็เคลียร์บนก่อนละกันแล้วก็ลงไปเติมเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาล่ะครับผมจังหวะนี้เลนล่างผม ไม่เหลือแล้ว แพ้เลนได้ไงวะเฮ้ย เทนเดินเล่นด้วยหรือเปล่า อะไรกันครับเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มาทีว่าแพนด้านายไม่ขนามือบอดี้เราหรอก แค่นี้มาสะเทือนบอดี้ หรือจะเอา เฮ้ยดักเหรอดักเหรอ มาดิ ไม่สะเทือน body หรอเฮ้ยแค่นี้ไม่ขนามือบอดี้หรอกมาดิ มาดิมาดิ
Enemy double kill.
เฮ้ย
You have been defeated.
โอ้แล้วก็ตายเฮ้ย
Triple kill.
ลินดิส มึงดูใครเขามาวะเฮ้ยมึงเอาลินดิสมาป่าเนี่ยเพื่อนโอ้โห มึงลบไอ้นี่นะ pro player ในใจมึงออกไปเลยนะเฮ้ย สภาพ เนี่ยโอ้เทนยังป่อทุกคน โคตรป่อ ป่อจริง ป่อจริงไม่ติงนาง เฮ้ย เทลผมต้องพยายามให้เทล โอ้เทนนายกลับอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้ ว่าผมไปโลเมงก็ได้นะถ้าอย่างเงี้ย ปล่อยบนดีกว่าไหม ฮัลโหล ยังไม่อยากบวก อันติหรือเปล่าเล็งอยู่ดิมึงอ่ะเฮ้ยพะโหลเพื่อน โอเพมันเอาจริงวะเพมันโดดจริง ปล่อยให้ลินดิสเคลียร์ดีปะเนี่ยแพนด้าน่าจะดักนะผมคิดว่า ทอยผมยังไม่มาเลยโอเคอยู่บน แล้วลินดิสไปแล้วลินดิสผมไปแล้วหนึ่ง เอ้ยคิวเดอร์น้องไปไหนจะน้องไปไหนจะน้องไปไหนโอ้ล้างว่ะ โอ้แล้วมันยังป่อเลยมาโดดใส่
You have been defeated.
แล้วกูอย่างป่อเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเล่นสุดโกงแล้ว ผมกดยอมแพ้ด้วยมึงกดยอมแพ้ทำไมก่อนมึงเข้ามามึงกดยอมแพ้ทำไมเฮ้ยฮัลโหล เครียดเลยเฮ้ย ป้อมเขาไม่แตกด้วยนะ มังกรไม่เอาสักตัว เครียด รู้มากแพนด้ามึงรู้มากเพื่อน โถมก็โถมมาหมดเจริญนะ เด้อไม่ คือต้องเล่นแทงเองนะ ไม่ไหวละแพนด้าดักซ้ายชัวร์แพนด้ามาดักซ้ายชัวร์ เห็นใจเย็นเพื่อน มาละ มันมาละ อีเพมันมาละ และยกสยองขวัญเอ็กคิวไม่โดนไม่แตกเอ้ยกิวเดอร์ล็อกจับมึงจับทำไมก่อนมึงจับทำไมก่อนเพื่อน เอามาทีว่ะมาทีว่ะอันตี2 3 3วิตี4 2 3 1ไปแล้วจ้ะน้องพี่มาแล้วน้องเอ้ยอย่าแยกอย่าแยกเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเคลียร์กลางก็ได้ ปล่อยบนมันก็ได้เอากลางเลย ช่างมันช่างมัน อะไรคิกซี่ เจ้าเหรอ เออแค่นั้นแหละต่อต่อต่อไอเทลมาดิเทลมาดิไอเทลไปไหนเพื่อนโอ้โห เครียดเฮ้ย ต้องออกต้องออกดักเหรอ แพนด้าแพนด้ามันจุกสัตว์เลยว่ะทุกคน เอาเรื่องนะเนี่ยแพนด้า รอก่อนรอตัดเลือดอยู่เดี๋ยวจะออกเป็นในนี่ละ ของชิ้นนึงน่าจะไหวอยู่ แล้วไปยังเทยังไม่ช่วยลินดิสผมเลยเพื่อน มาโดนลาดปะเนี่ยกิลเดอร์ลาดชัวร์ เออเกือบ ตั้งแต่ไม่น่ารอดปะ เฮ้ยไปอยู่
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตีบ้าโจมตีบออะไรเฮ้ย เอามันดีมาทีว่ะ
Enemy.
ไม่แพนด้าจะวิ่งปิด
Has been destroyed.
โดดมาน้องโดดมา ต้องปล่อยป้อมไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันด้วย
Enemy ultimate.
คือเทนไม่ได้ออกล้างเหรอ ออกไม่เหรอ เออ อะไรนะน้อง เช็คเหรอ อ๋อเป็นอะไรนะ ก่อไฟนะ ไม่ออกสโลว์ แพนด้าเขาเล่นเป็นเขาได้อ้อมๆอ่ะผมเดินไม่ได้เดิน
Tower has been destroyed.
มันแยกดันอ่ะ เขาเล่นเอาป้อมแล้วนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยมาทีว่าแพนด้าเพื่อน ผมว่ารอเพลงโดดใส่เนี่ย ไม่ขนามือพี่หรอก แค่นี้ไม่ขนา body พี่หรอกน้อง ลอกไปล่างมาเนี่ย อยากสวนวะอยากใส่เลยอะ เปิดไปก่อนหนึ่งยก อะไรอะไรจะน้องเฮ้ยเทน หัดล้างวะ
skill ultimate
เฮ้ยสวยนะสวยนะ สุยก
Enemy bloodbath.
เฮ้ยเฮ้ยดูแพนด้าก่อนโอ้โหไม่ดูมึงออกมาอย่างนี้เพื่อไม่ดูแพนด้าวะเฮ้ย เครียด
Legendary. Enemy double kill.
กูถามจริง
Triple kill. Aced.
ออกมาไม่ดูแพนด้า สภาพ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แรงนี้มันตึงตาตึงใจตาแรกเฮ้ย
Destroyed.
ออกมาไม่ดูแพนด้า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยนะทุกคนน่าจะเกมน่าจะไปตามสภาพนะเรียบร้อยจบบ้านสวยงามครับ ออกมาไม่ดูแพนด้า very good เลยทุกคนโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมกับการลงแรงตาแรกดูอินอาดูอินนั่นแหละโอเคครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.